พออากาศเปลี่ยนลมแรงทุกคน ต้องระมัดระวังเลยนะคนที่เป็นภูมิแพ้ก็จะมีอาการระคายคอคันจมูกไอจามมีน้ำมูกนะคะใครที่บ้านเนี่ยมีลูกเด็กเล็กแดงอ่ะทุกคนพออากาศเปลี่ยนเร็ว ปลายฝนต้นหนาวปุ๊บเลยนะคะมันก็จะเกิดสภาวะแบบว่าเด็กเนาะภูมิต้านทานของเด็กจะไม่ค่อยดีใช่ไหมทุกคนเขาก็จะมีอาการแบบว่าคันจมูกหายใจไม่ออกนะคะเพราะนั้นคุณอย่าปล่อยให้เขาทรมานนะคุณก็รู้เนาะการหายใจไม่ออกเป็นเรื่องที่ทรมานมากไอ้ภูมิแพ้ต้องระวังหรือบางคนไม่ได้เป็นแบบ ไม่ได้เป็นภูมิแพ้แบบแบบเป็นอาชีพอะทุกคนแต่เป็นแค่เฉพาะช่วงอากาศเปลี่ยนฝนปลอยฝนตกอากาศเย็นหรือว่าเปลี่ยนสถานที่อะไรอย่างเงี้ย สิ่งนี้เลยขาดไม่ได้คือสเปรย์คู่นี้ขาดสเปรย์ไม่ได้เลยนะไม่ว่าจะเป็นในกระเป๋าไม่ว่าจะเป็นในห้องนอนไม่ว่าจะเป็นในห้องแต่งตัวไม่ว่าจะเป็นในห้องน้ำทุกคนเพราะว่าอะไรเวลาเราทำอะไรเสร็จเนี่ยเราก็ฉีดใส่ตาฉีดใส่จมูกฉีดใส่คอนะคะครูนี่แทบไม่เป็นเลยนะทุกคนอาการหวัด อาการแบบภูมิแพ้อาการใจไอจามอะไรพวกนี้แทบไม่เป็นเพราะว่าครูใช้ประจำนะคะใช้สเปรย์ประจำ คือมัน ราคาแค่นี้เราก็เลยคิดว่าเอ้ยเราดูแลตัวเองเพื่อไม่ให้เป็นหนักแล้วสุดท้ายไปซื้อยากินทุกคนไปซื้อยากินไปซื้อยาพ่นนะคะเมื่อก่อนเคยเป็นแต่กินชานพเก้ามา เกือบสามปีไม่เป็นแล้วค่ะครูเยี่ยมมากพี่นาพอเป็นแล้วน่ะทุกคนคิดดูนะมันมันทรมานเนาะมันหายใจไม่ออกและที่สำคัญถึงแม้เรามันจะไม่ไปหาหมอเราก็ต้องไปซื้อยาไงคะคือจะบอกว่าบ้านครัวขาดไม่ได้สเปรย์ขาดไม่ได้เลยสเปรย์นะคะทุกคนถ้าเกิดลูกคุณหายใจไม่ออกนะคะฉีดเข้าจมูกเลยค่ะ แล้วก็ฉีดเข้าปากค่ะ แล้วก็ฉีดเข้าตาค่ะ นะคะฉีดได้เลยนะคะเพื่อป้องกันพวกเชื้ออะไรต่างๆแล้วก็เพื่อไม่ให้เชื้อลงคอเพื่อให้จมูกลูกคุณหายใจไม่ออกต้องฉีดเข้าจมูกให้อยู่ห่างๆอย่าไปจี้เข้าจมูกลูกแบบนี้ลูกมันกลัวนะคะแค่ละอองของเขาก็ช่วยช่วยได้แล้วช่วยในเรื่องของการยับยั้งเชื้อได้แล้วนะคะเพราะฉะนั้นอยู่ห่างๆแบบนี้ค่ะ เนี่ย นะคะได้เลยแบบนี้นะคะเออเนี่ย ช่ำๆช่ำๆนะคะเพราะฉะนั้นนี่เลย ต้องมีติดบ้านนะคะสเปรย์น้ำแร่ที่เป็นมากกว่าสเปรย์ถ้าเกิดว่าลูกคุณเลือดไหลหกล้มแล้วมีเลือดออกแล้วมีเลือดไหลให้คุณฉีดใส่เลยนะคะไม่เกิน ห้าถึงสิบ นาทีเลือดหยุดทันทีนะคะฝากไว้นะคะสเปรย์ฉีดได้ทั้งจมูกฉีดได้ทั้งปากฉีดได้ทั้งตาฉีดได้ทั้งแผลนะคะเออใครที่ ใส่อะไรนะคะคอนแทคเลนส์นะคะก็สามารถใช้เป็น น้ำแทนน้ำตาเทียมได้เลยนะคะใช้แทนน้ำตาเทียมได้เลยนะคะอ่ะสำหรับวันนี้ราคาก็ไม่แพงด้วยนะคะทุกคนถูกมากใช้ได้คุ้มมากกว่าน้ำตาเทียมเยอะเลยนะคะเพราะนั้นก็ฝากไว้นะคะสินค้านพเก้ามันก็ต้องดีจริงๆไม่ดีไม่ทำนะคะถ้าไม่ดีทำออกมาแล้วมันเสียชื่อเสียชื่อเสียงมันเสียสิ่งที่สะสมมาไม่ทำดีกว่านะคะเพราะฉะนั้นทำอะไรทุกอย่างต้องดีดีแล้วต้องมีผลลัพธ์เราขายไปหลายแสนชิ้นแล้วนะคะเฉพาะสเปรย์นะก็ขายไปหลายแสนชิ้นแล้วนะคะเพราะฉะนั้นใครอยากได้สเปรย์ติดบ้านนะคะทักถามพี่น้องนพเก้าได้ทุกคนนะคะใครรักสุขภาพตอนนี้หน้าหนาวแล้วนะคะทุกคนตอนนี้เราก็มีโปรส่งฟรีใครสนใจชานพเก้าก็ทักหาพี่น้องนพเก้าได้ทุกคน